ผู้เดียวก็ได้
มันบ่อยู่นั่นว่ะ
เพิ่นสิว่ากูบ่อยู่ทำไม
เออตาเป่าๆอยู่
เอาขอพระอินทร์เอิ้น
อย่านอนแบบ
พระอินทร์เอิ้นจ้ะ
ก็เอิ้นโพด อิ่มแล้วก็ไปพระอินทร์กินได้อีกกูสิถีบพระอินทร์ลงอ่ะจ้ะ นั่นบ่
เอ้าบ่แม่นเป็นหนี้ห่าง
เพราะว่าเมีย
แต่ว่าเป็นอีตนไหม มันเฮ็ดหน้าง้อยง้อยอยู่เอ้ยบักน้อยนั่น
เจสัน Hi.
ไม่ได้กินเกาเหลา
That offer is
นี่ก็ไปเจอไปโตนั้น
to say hello from
คนเดียว
บ่เฮ็ดให้มันซะนะ
I am new to here.
เขา อิ่มแล้ว ประมาณ4ถ้วยเนาะ
I do have a lot of course hang hasty แปลว่ายังไงดูเถอะดีได้ Hello my friend, thank you. เผ็ด
เออทางนี้มันจอดเป็นตัวเดียว
Spicy.
ตรงมาก
นอนหลับ
เอาพริกหน่วยนี่
ซื้อน้ำมัน โอ้ยมอง ซื้อแต่สั่ง
เอามาจากไสเอามาจาก
ด่วน
ว่าคือเอามาจากสารกบาล
ก็เขามาสำรวจ ปกติสิมีแต่เด็กน้อย2-4คนนี่มา มื้อนั้นก็มีนายมาผู้หนึ่งแล้วก็หัวหน้านี่มาโอ้มื้อนี้มาหลายคนเขาสิมาเบิ่งแล้วเขาสิเฮ็ด สำรวจผ่านแล้ว เขาบอกกัน ไม่ผ่านก็ผู้ใหม่นะเนี่ย ที่ผมขอนั่งทำงานได้ไหมครับก็บอกมึง นั่งได้ไหมไม่กินผู้เห็นเลย คือว่าถึงว่าแบบสะดวกสบายมีห้องน้ำอะไรประมาณนี้ ว่าเป็นแต่ จับยาบ้ากับพ่อ
อืม
ลัดหน้าลัดหลัง
อืม ท้องเขาบ่มีเนาะ มึงยานอ้วนๆนี่
แม่ใส่ใจ ใกล้ตายแล้ว เอาหมดแก่แล้ว
ใช่ละติ
ใกล้ตาย
ก็สิได้คืนเขาแล้วติ
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นกระทุกอันไลน์มาละ มีจดหมายมาละ
เบอร์โทรว่ะ
ถูก หายใจ 3,000 กว่าบาทเป็นว่าทุกวิเชียนมั้ง ว่าใจ โอ้ บ่จ่าย แต่ว่าเว้าซื่อเด้อ dtac ดีกว่า dtac นี่แบบว่า มันยังแบบอันนี้ให้เดะ อันนี้บ่ได้จักอย่าง นำบ่ซ้ำสัญญาณแม่ง นำบ่ซ้ำเน็ตก็ช้า เก็บก็แพง
มันหยัง
อยู่บ้านบ่เป็นหยัง กูอะ
ไม่สายมันคล้ายๆว่ามันเป็นที่
ใส่อะไรเครื่อง
ที่ มันอยู่ผู้เดียวอีกอยู่
บอก แต่มันอยู่ผู้เดียวเนี่ยอยู่นั่น
โอ้ยมึงก็บ่เบิ่งสภาพมึงห่ามึงเอ้ยเนาะ
โอ้ยเราบ่กัน
แข็งก็บ่แข็งปานนั้น
หัวบ่
หัวนี่แข็งอยู่
หัวแข็ง
อืม เสาตำบักหุ่งกูนี่เสาเดียวแล้วมึง
สามมือเสา <laughs> สี่มือเสา
เดี๋ยวจั่งใด๋กูไปนอนปวดแต่มื้อแรกมันเอาไปตั้งไว้มื้อหน้ามาก็เรียกซะ จักหน่อยก็สิว่าไปนะ
พี่อินเอิ้น
เฮ็ดบ่
ไม่เขา
แล้วก็กินไป